ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวฉลามทองเนตรจะพาพี่น้องเฮามา เบิ่งหอยโข่งนะครับหอยนาเนาะครับพี่น้องเนาะ ลืมครับคลิปตกหล่นไปเลยมื้อนี้เลยจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ศึกษาเป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เป็นเลี้ยงแบบธรรมชาติคือกันครับพี่น้อง บ่อนี่จะเป็นบ่อ ดินนะครับที่เฮาใส่รถแทรกเตอร์ดูดทั้งหน้าทั้งหลังขึ้นนะครับเหมือนกันหน้าเหมือนเป็นเรื่องครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมีพวก หญ้าเกิดเองธรรมชาตินะครับ ที่จริงนะครับหลายคนติดต่อมาหรือบ่อยากได้พันธุ์หอยนี่ครับ ไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงต่อไป ขยายพันธุ์เนาะ บ่าวฉลามก็อยากให้อยู่หรอกครับพี่น้องอยากให้ใจสิขาดแต่ว่า นี่แหละครับสั่งแต่ว่านี่แหละเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องมันเป็นสาเหตุจังซี่นะครับ หอยพวกนี้นะครับมันจะเฮาจะเอิ้นว่าเป็นหอยปีก็ว่าได้นะครับบ่คือหอยปังที่คลิปก่อนที่บ่าวฉลามถ่ายนะครับพี่น้องครับ มันจะออกลูกเป็นเฉพาะนะครับ ปีละหนึ่งเทื่อนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้เขานี่ขยายพันธุ์นี่ช้ากว่าหอยปัง หอยเชอรี่นะครับ ก็คือนี่ครับพี่น้อง จะพาไปเบิ่งเนาะ นี่ ช่วงนะครับฝนแรกช่วงน้ำหงกำลังดำนาคือช่วงนี้แหละครับ มิถุนานี่แหละครับพี่น้อง หอยนะครับมันจะออกหากินนะครับแล้วก็ มันหากินนะครับช่วงฝนแหลกสดฝนหยังนะครับช่วงน้ำหง มันหากินอิ่มแล้วนะครับมันก็จะไปวางไข่ มันจะบ่วางไข่เลยนะครับมันจะกินอิ่ม แล้วก็วางไข่ การวางไข่ของเขามันหมายถึงว่าเขาจำศีลไปนำนะครับก็คือเขาสิฟักไข่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้เริ่มขึ้นมาฟักไข่แล้วครับนี่ขึ้นมาไข่แล้วก็ฟักนะครับ นี่พี่น้องครับ มันจะบ่ไข่แล้วมันก็ลงน้ำนะครับอันพวกนี้ ต้องให้ลูกออกคือ จะไปลงน้ำอีกเทื่อนึงก็ตอนพุ่นละครับพี่น้อง ช่วงเขาเขียว เขาตั้งท้องพุ่นครับพี่น้องครับ ลูกเขาสิออกมานี่ครับกำลังวางไข่ ไข่เขาจะเป็นสีขาวกันนะครับพี่น้องครับนั่น เห็นบ่ นี่แหละครับเฮ็ดให้การขยายพันธุ์ของเขานี่ช้าลงไปอีกครับพี่น้องครับตัวน้อยๆก็ออกลูกได้ครับถ้าฮอดปีของเขา นี่ครับเขาจะเริ่มวางไข่ แล้วก็อยู่นี่แหละครับ ฟักจนกว่าลูกเขาจะออก พอน้ำนะครับ น้ำฝนดินซุ่มคักกว่านี้นะครับ ฝนตกอยู่บ่เซาตลอดนั่นล่ะครับช่วงเขาม่านเนาะ เขาก็จะออกมาครับบัดนี้หากิน อาหารนะครับกินหญ้ากินวัชพืชกินแล้วก็สิเริ่มจำศีลอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องช่วงน้ำบกก็คือช่วง เฮาจะ เกี่ยวเขานะครับเกี่ยวเขาแน่แล้วก็ ช่วงปลาลงลีนะครับเขาจะเริ่มหาที่ จำศีลนะครับตามคันแท่นาตามธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ นี่บ่าวฉลามก็จะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับ อันหอยม้วนนี่ถามว่ามันขยายพันธุ์ดีบ่นะครับ ขยายพันธุ์นี่อัตราการรอดก็สูงนะครับว่าแต่บ่มีรถแทรกเตอร์มาเหยียบมันเนาะส่วนมากรถไถนะครับจะมาไถ แล้วก็เฮ็ดให้หอยมัน อันนี้นะครับพวกนี้เป็นลูกมันครับพี่น้องครับนี่ ตามน้ำที่บ่าวสลามเลี้ยงไว้ มันก็มีหลายอยู่ครับประมาณอยู่ 2-3 ถังสีนะครับ บ่าวสลามก็บ่ทันอยากปล่อยออกไปเพราะว่ามันยังหน่อยอยู่นะครับแต่ว่าจะมาเฮ็ด คลิป ตกหล่นนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่า หลายคนเอาไปเลี้ยงแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ น้ำนี่ บ่ให้เกิน50เซนครับตัวนี้จะมักน้ำตื้นแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่มักน้ำที่ ร้อนนะครับ เห็นบ่บ่าวสลามจะบ่เอาหญ้าออกนะครับช่วง แดดๆนี่ เขาก็จะไปรีอยู่ตามกอหญ้าแล้วก็ ลบพวกนกพวกหยังที่มากินนะครับพวกนกกดนกหยังนี่โอ้สำคัญแฮงเลยครับพี่น้องครับ มันมากินนะครับถ้าเขามีตาข่ายก็พอดักไว้นะครับ นี่ครับ เขาก็จะอยู่หากินไปนะครับ ตัวนี้บ่าวสลามเอาขี้งัวนะครับ ลงทุกปีนะครับปีละเทื่อ เพื่อให้หญ้ามันเขียวแล้วก็ให้พวก วัชพืชน้ำพวกหญ้าน้ำนะครับผักบวกผักบุ้งจังซี่ครับพี่น้อง มันจะเกิด แล้วก็ให้เป็นอาหารของหอย ช่วงที่เขา ออกมาหากินนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพายางเลาะเบิ่งครับน้ำของผมอยู่นี่มันก็อยู่ประมาณ30เซนครับพี่น้อง บ่ถือว่าลึกเด้อครับนี่ ตัวนี้จะเป็นแม่เขา ใส่ใหญ่ครับพี่น้อง รุ่นนี้บ่ทันขึ้นไปวางไข่นี่หมายถึงว่า เขายังบ่ทันสะสมอาหารบ่ทันพร้อมบ่ทันเพียงพอครับ น้อยๆก็เริ่มสิผสมพันธุ์กันแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ถือว่าหลายครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับนี่พื้นที่หมองนี้นี่เอาเขามาปักดำนี่แห้งดีแห้งนะครับ เพอหอยชนิดนี้เขาจะบ่ค่อยกินต้นเขานะครับบ่คือหอยเชอรี่ แต่ว่าขยายพันธุ์ช้าครับพี่น้องตัวนี้ ถือว่า เป็นข้อเสียอยู่ครับพี่น้อง ปีละหนึ่งเทื่อหลังจากนั้นก็มีแต่จำศีลช่วงหน้าแล้งนะครับบ่าวสลามก็จะเฮ็ดนะครับให้น้ำมันบกนะครับ เป็นตามธรรมชาติไปเลยแต่ช่วงนี้ฝนบ่ตก ผมก็ต้องดูดน้ำนะครับใส่เพื่อว่าให้เขาหากินให้เต็มที่แล้วก็ให้เขาขึ้นวางไข่ครับพี่น้อง ก็อีกประมาณเดือน2เดือนเขาก็จะลงน้ำครับพาลูกเขาลงน้ำพวกนี้เป็นลูกหอยนะครับเป็นลูกหอยตั้งแต่ ปีกายครับพี่น้องนี่กำลังใหญ่ เทศฮอด ปีหน้านะครับมันก็จะเริ่มวางไข่อีกนะครับ น้อยๆก็วางไข่แล้วครับแล้วก็โตเขาจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นหอยด่างเดิมเป็นหอยหน้านะครับพี่น้องครับ นี่เขาก็จะมาอยู่น้ำตามจังสิ 3-4 ถังสีเขาจะบ่ทันขึ้นบันไดพอดีบ่าวสลามมาอัดให้พี่น้องเบิ่ง ตอนกลางเว้นนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนหลายคนก็จะเห็นมุมกว้างเนาะของบ่อนะครับ นั่นครับพี่น้องก็จะเห็นเป็นพวก วัชพืชน้ำนะครับมีใบบอนมีอิหยังนะครับ หลากหลาย ถ้าเขาย่างไปจังสี่ครับพี่น้อง เขาจะลี่อยู่ทางใต้เขาย่างกายจังสี่นะครับน้ำมันจะตีง เขา ก็จะขึ้นน้ำกลนนะครับพี่น้องเป็นแต่เบิ่งขึ้นยังเลยครับพี่น้อง เหมือนกับมันตกใจมันก็สิ ลอยโตขึ้นมาครับ ปีครับเต็มเลย ช่วงนี้กำลังเริ่มวางไข่ครับพี่น้องพวกหอยทั้งหลายแล อยากแบ่งให้อยู่ครับแต่ว่ามันคือว่านะครับพี่น้อง ฝั่งนั้นมันหกแห้งครับพี่น้อง บ่ได้เข้าไป นี่ครับก็หากินพวกหญ้าพวก ขี้งัวนะครับที่บ่าวสลาวมาถิ่มไว้ ครับเป็นหอยนานะครับ หอยนาดั้งเดิมเลยครับพี่น้องนี่ แขนๆเลยนี่ พวกแม่เขานะครับ ออกลูกแต่ละชุดนี่ก็หลักร้อยขึ้นครับเป็นร้อยกว่าโตอยู่นี่ก็มีหลายหลายร้อยโต ก็ถือว่าปีหนึ่งก็ให้หลายนะครับให้ลูกหลาย บ่าวสลาเอามาเลี้ยงไว้ก็เพื่ออนุรักษ์ไว้คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ประมาณอีก2 ปีพุ่นละครับคิดว่าหรือบ่ปีหน้านะครับจึงสิได้ปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปแบ่งปันให้ ลองไปขยายพันธุ์เบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวหอยม้วนนี่เลี้ยงง่ายครับแต่ศัตรูเขาเนี่ยจะหลายเนี่ย พวกนกนะครับ จะมีนกแล้วก็มีคนนี่แหละครับเอาไปกิน สำหรับหอยชนิดนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะพาพี่น้องเฮา ไปเบิ่งหอยอีก 2-3 ชนิดนะครับ แต่ละคนละสายพันธุ์นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะพามาเบิ่งนะครับหอยนาครับพี่น้องหลายคนอาจจะบ่ฮู้เนาะ เลี้ยงแบบหกๆครับแห้งดีแห้ง แต่ว่าอย่าให้น้ำเสียครับพี่น้องให้น้ำมันสะอาดนะครับ อย่าให้มีเน่านะครับ เขาจะ ใหญ่เร็วนะครับ แบบนี้ก็คือดีนะครับง่ายต่อเฮาจัดการนำนะครับพี่น้องครับ นี่มันจะเป็นหกๆกันสิแล้วครับพี่น้อง ยามมื้อคืนมันจะขึ้นเต็มเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นบดบังแสงแดดให้เป็นหยังบ่าวสนามคือบ่ปลูกบัวนะครับ บัวปลูกไปมันก็ตายครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันตื้นสองน้ำมันก็แห้งเร็วนะครับแห้งอยู่บ่เซานะครับ ก็เลย บ่ได้ปลูกนะครับปลูกอย่างอื่น นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหอย ชนิดต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสลามมีแนวสิถามพี่น้องนำคือกันว่า หอยบ่าวสลามใดมานะมันเป็นหยังมันคือบ่คือกันนะครับแล้วเฮาน่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ใดนะครับจึงจะดีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องที่บ่าวสลามเว้าสู่พี่น้องฟังบางหันว่าหอยที่บ่าวสลามใดมานะครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับพี่น้องก่อนอื่นนี่ครับความแตกต่างนี่คือหอยเชอรี่สีทองทั้งเบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นสนิมหรือบ่เป็นสนิมนะครับทองแท้ทองปลอมตักทองหยังแน่ล่ะครับ แต่ที่บ่าวสลามอยากถามพ่อแม่พี่น้องก็คือ สายพันธุ์นะครับ มันเป็นคือกันบ่ครับหรือมันมีจักสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ที่แน่ๆนะครับนี่บ่าวสลามไป ได้มา นี่ครับ เขาจะเป็นหอย เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นหอย เชอรี่สีทองคือกันนะครับ เวลาเขาจะ หุบนะครับเขาจะลงเข้าไปลึกแห้ง แล้วก็เปลือกบางครับพี่น้องตัวนี้เปลือกบาง ที่บ่าวสลามเลี้ยงสายพันธุ์นี้ก็เพราะว่าเอาไว้ให้กุ้งกินนะครับพี่น้อง กุ้งมันมักกินหอยม่วนจังซี่นะครับ มันปึกนะครับมันโง่ตัวนี้ มันอ่อนแอนะครับกระดองกับบางๆนะครับ เหมาะสำหรับกุ้งกามๆนะครับกิน แต่ว่าอีก สายพันธุ์หนึ่งครับพี่น้อง จะเป็นนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเปลือกหนานะครับเป็นทองแท้คือกันนะครับพี่น้องครับ เปลือกหนาครับแต่ว่า ความแตกต่าง ฝาจะดำครับเปลือกจะหนา ทองคือกันครับพี่น้องนี่ เนื้อทองคือกัน บ่ฮู้ว่า แต่ว่าน้ำหนักตัวนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่านอนย้อนเปลือกหนาหรือเปล่าหรือว่าเนื้อหลายนะครับ การหุบของโตของเขานะครับนี่ เขาจะหุบลงนิดเดียวนะครับผิดแปลกแหวกแนวจาก ชนิดนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้น้อยๆคือกันครับจังซี่ แต่ว่าเปลือกเขาเปลือกฟ้าละไงเขาจะยังบ่ทันดำนะครับตัวนี้ยังบ่ทันดำแต่ตัวนี้จะดำมาแต่หน่อยเลยครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์เนื้อนะครับตัวนี้ พ่อแม่พี่น้องคิดคือจังบ่าวสลามบ่นะครับ ลองอันนี้เบิ่งครับแต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นก็เริ่มดำเหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ว่าเนื้อเขาจะหุบลงไปลึกแห้ง นะครับเปลือกก็ยังบางอยู่ บ่าวสลามได้สายพันธุ์มานะครับนี่ ครับมันจะเป็นเฉพาะ ของมันเลยครับพี่น้องครับนี่ เชอรี่สีทองนะครับแต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงบ่อดินครับมันก็เลยเป็นสีจังสี ที่จริงเนี่ยถ้าเขามาเอามา ขัดมันก็จะเป็นสีทองแหละครับถ้าเลี้ยงมันก็จะเป็นทองคือจังม้วนจังสีแหละครับพี่น้อง นี่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสนิมครับ สนิมกับสายพันธุ์ทองเนาะ นี่ครับพี่น้อง เนื้อมันจะบ่หุบลงไปหลายกว่านี้เด้อครับ นี่ ในความคิดของบ่าวสลามว่าจะเฮ็ดเป็นหอยเนื้อนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักก็ดี ขายเป็นเนื้อนี่ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับความสวยงาม อาจจะตอบโจทย์คือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ คือ แต่น้อยเขานี่ก็จะเป็นเหลืองๆคือกันนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาคือกันได้ตัวนี้ สายพันธุ์พ่อแม่เขานะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไปเห็นนะครับ ตัวนี้น้อยมันกับ นี่ครับ มันจะดำนะครับ ฝามันจะดำมาแต่อันนี้เลย บ่าวสลามเลี้ยงไว้นะครับ หอยเชอรี่สีทองนี่ก็เพื่อว่าจะไปเลี้ยงกุ้งนะครับพี่น้องเด้อ มีจุดประสงค์แอบแฝงนะครับ เพราะว่าถ้ามันแพร่ขยายพันธุ์หลายก็เอาไปกินนี่นะครับ เหลือกินก็เอาไปให้กุ้งนะครับ เพื่อลดต้นทุนอาหารกุ้งครับพี่น้อง อาหารกุ้งก็แพงๆ ก็เลยบ่อยากซื้ออาหารกุ้งครับ เราจะให้เขาหากินแบบตามธรรมชาตินะครับ รุ่นน้อยๆส่ำนี้นะครับ หรือใหญ่กว่านี้นะ กุ้งเอาไปกินเบิดครับพี่น้อง มันไง่กินเลยครับตอนกลางคืน เพราะตอนกลางคืนมันจะเดินครับ มันจะเปิดจังซี่ กุ้งก้ามกรามมันจะมีตรงปลายกรามเขานะครับ มันจะเป็นแหลมๆครับ มันเหมือนเป็นพิษเลยครับ ถ้าได้คีบหรือบ่ได้จับถืก หอยจะหยุดชะงักเลยนะครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดให้กุ้งได้กินหอยนะครับ ในที่สุด นอกจากปูปลาเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ EP นี้ บ่าวสลามก็อยากมาถามนะครับ เกี่ยวกับหอยเชอรี่สีทอง ตัวใดน่าเลี้ยงครับ หรือว่าเราต้องเลี้ยงแบบหลายๆสายพันธุ์นะครับ ให้มันปนกัน ก็ให้มันมีหลากหลายเนาะ แต่อยู่นี่บ่าวสลามก็อยากเอามาลองเลี้ยงคือว่าล่ะครับพี่น้อง ได้หอยเพิ่นมานะครับ สิลองมาทดลองเบิ่ง ดีบ่ดีก็จั่งใดก็จั่งว่ากันนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาเฮ็ดเป็นเนื้อนะครับ สายพันธุ์เนื้อไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์สวยงาม แล้วเอาไว้ให้กุ้งกินนะครับ ส่วนหอยปังนะครับ บ่าวสลามก็ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายอยู่สวนเจ้าของ แล้วก็เป็นมาสอบถามพี่น้องผู้รู้นำนะครับ สายเลี้ยงหอยนะครับ สายเล่นหอย <laughs> เป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ เว้าสู่พี่น้องคอมเมนต์ให้บ่าวสลามเลยนะครับ มันอยากฮู้แฮงอีหลีครับพี่น้อง มันเป็นเฉพาะบ่ครับ หรือว่ามันกลายพันธุ์หรือจั่งใด ถ้าว่ากลายพันธุ์มันก็มีแต่ซุมมันนะครับ มีแต่เป็นสีดำเบิดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะคือกันนะครับ ตัวใดมันจะดีหรือบ่ดีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ และขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามครับ เหมือนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายปานใดหรอกครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาไปเล่นสวน เปิดหูเปิดตา แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากสวนอื่นเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณอีกทีหนึ่งครับ